เงินเฟ้อก็คือเงินที่เสื่อมค่าลงเนื่องจากปริมาณเงินในระบบที่มีมากขึ้นทำให้คนแห่ไปถอนเงินได้อาจจะเกิด fractional reserve banking อาจจะทำให้ธนาคารล้มละลาย หรือที่เราเรียกกันว่า bank run หรือ bank panic นั่นเองครับ ถ้าเงินดอลลาร์พิมพ์มากเกินไปจะส่งผลอะไรบ้าง ดอลลาร์ที่มีในระบบมีจำนวนมากขึ้นทำให้มูลค่าของเงินดอลลาร์มันเสื่อมลง หรือที่เราเรียกเหตุการณ์นี้ว่า debasement นะครับ กฎหมายเบรตตันวูดในปีคศ 1944 เงินไว้กับสกุลเงินดอลลาร์นั่นเองครับ โดยที่ให้เหตุผลว่าเงินดอลลาร์มีทองคำหนุนหลังไว้ ในปีคศ 1971 ริชาร์ด นิกสันได้ทำการยกเลิกกฎหมายเบรตตันวูดโดยที่จะไม่อ้างอิงเงินกับทองคำอีกต่อไปแล้ว สหรัฐสามารถพิมพ์เงินได้ตลอดเวลาโดยใช้ QE Quantitative Easing เงินในระบบก็จะมีมากขึ้นอีก 90%เฮ้ยทำไมคนรวยถึงชอบเงินเฟ้อ การพิมพ์เงินมันกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้คนจนลง แต่ข้อดีก็คือมันเอื้อประโยชน์ต่อคนบางกลุ่ม อสังหาทองคำอาจจะมีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆปี เฟดลดดอกเบี้ย ผู้ที่เป็นนักลงทุนจะได้เงินดอกเบี้ยน้อยมากๆ มีข้อดีสำหรับคนที่กู้สินเชื่อ กู้บ้านกู้รถหรืออะไรเงี้ย ก็คือดอกเบี้ยมันก็จะลดลง ที่ค่าแรงขั้นต่ำปรับตัวเพิ่มขึ้น มันจะส่งผลยังไงรู้ไหม ผู้ประกอบการหรือนักลงทุนหรือลดต้นทุนโดยการลดจำนวนคนลงเนื่องจากที่จะมีค่าใช้จ่ายที่เป็นจำนวนมาก อาจจะเกิดปัญหาการว่างงานก็ได้ในอนาคตทำไมธนาคารถึงรวยที่สุด รู้ไหมว่าคนประเภทไหนที่ธนาคารชอบ คนที่มีเงินเดือนขั้นต่ำแล้วก็เป็นคนที่ใช้เงินเกินตัวธนาคารจะชอบมากเพราะอะไร เพราะสามารถเก็บดอกเบี้ย พวกเงินผ่อนพวกอะไรพวกนี้ได้เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าเครดิตดีหรือซื้อเงินสดธนาคารจะเมินเลย เอาเงินไปซื้อ asset หรือสินทรัพย์ต่างๆ เพื่อปล่อยให้เงินทำงานแทนเรา เพื่อที่จะสร้าง cash flow หรือกระแสเงินสดให้กับเรา โดยที่เราจะมีรายได้ผ่าน passive income ปกติสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะผมช่อง JamesMi Memories นะคะ วันนี้นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับเงินเฟ้อไม่ควรที่จะถือเงินสดไว้ เพราะอะไรทำไมยิ่งถือยิ่งจน เงินเฟ้อก็คือเงินที่เสื่อมค่าลงเนื่องจากปริมาณเงินในระบบที่มีมากขึ้น เกิดจากการพิมพ์เงินทำให้ข้าวของมีราคาแพงขึ้น เงินที่เรามีเนี่ย อาจจะซื้อของได้น้อยลง ลดลงจากที่100เมื่อก่อนเราอาจจะซื้อข้าวได้ 3-4 มื้อ แต่ปัจจุบันเราซื้อข้าวได้แค่มื้อ2มื้ออะไรอย่างนี้นะครับ เงิน1ล้านบาทอาจจะมีค่าเท่ากับ100,000ในวันหน้า หรือเงิน100,000ในวันนี้อาจจะมีค่าเท่ากับ10,000ในวันหน้าอะไรอย่างนี้นะครับ ใช้เงินหลักพันภายในสัปดาห์เดียวเราก็ใช้หมดแล้วเห็นปะมันเกิดจากเงินเฟ้อครับทุกคนการบิดเบือนเงินเฟ้อเกิดจากที่ว่าปกติเราจะได้ยินว่าเงินเฟ้อจะเฟ้อประมาณ 2-3%แต่จริงๆมันอาจจะเฟ้อมากกว่านั้น เพียงแค่ว่าเขาบิดเบือนเพื่ออะไร เพราะว่าถ้าเกิดเขาบอกความจริงว่าเงินเฟ้ออาจจะเฟ้อมากกว่านั้น อาจจะเฟ้อถึง 10%หรืออะไรเงี้ย จะอาจจะทำให้คนแห่ไปถอนเงินได้ อาจจะเกิด fractional reserve banking อาจจะทำให้ธนาคารล้มละลาย หรือที่เราเรียกกันว่า bank run หรือ bank panic นั่นเองครับ แล้วก็ด้วยเหตุการณ์นี้เราก็เลยต้องอ้างอิงตามดัชนีอื่นๆแทน โดยที่ทำให้คนเลือกที่จะยอมฝากเงินกับธนาคารเพื่อกินดอกเบี้ย 2%นั่นเองครับทุกคน ถ้าเงินดอลลาร์พิมพ์มากเกินไปจะส่งผลอะไรบ้าง มันอาจจะส่งผลให้มูลค่าเงินดอลลาร์ที่มีในระบบมีจำนวนมากขึ้น ทำให้มูลค่าของเงินดอลลาร์มันเสื่อมลง หรือที่เราเรียกเหตุการณ์นี้ว่า debasement นะครับ หรือการเสื่อมถอย ประเทศอื่นๆจะต้องพิมพ์เงินตามธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนั่นเองครับทุกคน เพื่อที่จะคงอัตราการแลกเปลี่ยนเงินสกุลต่างๆเอาไว้ ประเทศต่างๆก็จะพิมพ์เงินในระบบตลอด เพราะเราไม่สามารถที่จะรู้ว่ามันเฟ้อได้กี่เปอร์เซ็นต์ จะทำให้เราเห็นสินทรัพย์ต่างๆเพิ่มขึ้นตาม ระบบการเงินโลก เมื่อก่อนจะมีกฎหมายเบรตตันวูดในปีคศ 1944 โดยมีตัวแทนระหว่างประเทศ 44 ประเทศนะครับทำการจัดตั้งระบบแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศไม่ให้ ประเทศต่างๆต้องเสียเปรียบกันนะ จากเมื่อก่อนที่เราจะผูกสกุลเงินไว้กับทองคำเราก็เปลี่ยนมาเป็นผูกเงินไว้กับสกุลเงินดอลลาร์นั่นเองครับ โดยที่ให้เหตุผลว่าเงินดอลลาร์มีทองคำหนุนหลังไว้ สามารถที่จะเอาเงินดอลลาร์มาแลก ทองคำได้ ในสมัยนั้นเขาจะแลกเปลี่ยนทองคำเนี่ย 35 ดอลลาร์กับทองคำ1ออนซ์ แต่ว่ามันจะส่งผลในภายหลังกับคนนำเงินดอลลาร์มาแลกทองคำเป็นจำนวนมากนั่นเองครับ ผ่านไป 27 ปีต่อมาก็ในปีคศ 1971 ริชาร์ด นิกสันได้ทำการยกเลิกกฎหมายเบรตตันวูดโดยที่จะไม่อ้างอิงเงินกับทองคำอีกต่อไปแล้ว เหตุการณ์นี้ทำให้สหรัฐสามารถพิมพ์เงินได้ตลอดเวลาโดยใช้ QE Quantitative Easing หรือมาตราผ่อนคลายเชิงปริมาณจำง่ายๆว่า QE ก็คือการพิมพ์เงิน เขาก็จะใช้เงินดอลลาร์เป็นทุนเงินสำรองในระหว่างประเทศ ยิ่งประเทศไหนที่เติบโตเศรษฐกิจดีขึ้น ก็จะใช้เงินทุนสำรองนั่นเอง มีความต้องการปริมาณเงินดอลลาร์ที่มากขึ้น เนื่องจากสหรัฐเป็นประเทศแรกที่สามารถพิมพ์เงินได้ตลอดเวลาทำให้เกิดวิกฤตอสังหาในปีคศ 2008 หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อวิกฤตซับไพรม์นั่นเอง มันเกิดจากที่เฟด ได้ทำการพิมพ์เงินมากถึง 3 เท่าตัว โลกใบนี้มีการพิมพ์เงินตลอดเวลา เนื่องจากมาตรการ QE Quantitative Easing ปกติเราจะคิดว่าประเทศต่างๆ จะพิมพ์เงินได้ก็ต่อเมื่อเกิดสงคราม หรือเป็นเฉพาะสหรัฐแต่จริงๆ แล้วประเทศต่างๆ สามารถพิมพ์เงินได้ตลอดเวลารวมถึงธนาคารด้วย ธนาคารต่างๆ สามารถพิมพ์เงินได้ ไม่ว่าจะเป็นการฝากเงินหรือการกู้เงิน หรือจำง่ายๆว่า QE คือการพิมพ์เงิน สมมติว่าเรามีเงิน 1 ล้าน เรามาฝากธนาคาร ธนาคารสำรองเงินเราไว้ 10%อีก 90%เอาไปปล่อยเงินกู้ ก็คือ 900,000 ในบัญชีเราอ่ะจะมี 1 ล้าน โดยที่เงินในหน้าบัญชีเราสามารถที่จะถอนได้ เพราะฉะนั้นธนาคารต้องพิมพ์เงินเพิ่มอีก 900,000 บาทนั่นเองนะครับ ก็แสดงว่าเงินในระบบก็จะมีมากขึ้นอีก 90%เลยทำให้ธนาคารต่างๆสามารถพิมพ์เงินได้เนื่องจากการฝากและก็การกู้ยืมเงินทำไมธนาคารถึงชอบให้เราไปฝากเงินใช่ไหมมันแห่ไปถอนเงินสดมากขึ้นมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ fractional reserve banking หรือการแห่ไปถอนเงินที่สถาบันการเงินเป็นจำนวนมาก เกิด bank run หรือ bank panic ได้ก็คือธนาคารล่ม เนื่องจากเงินสำรองมีไม่พอและเงินสดมีไม่พอนั่นเองนะก็เหตุผลที่ว่าทำไมคนรวยถึงชอบเงินเฟ้อ จำไว้ว่าการพิมพ์เงินมันกระตุ้นเศรษฐกิจ ข้อดีคือกระตุ้นเศรษฐกิจ ข้อเสียก็คือทำให้คนจนลง แต่ข้อดีก็คือมันเอื้อประโยชน์ต่อคนบางกลุ่ม อย่างเช่นคนที่ลงทุนหรือคนที่เก็งกำไรในสินทรัพย์ต่างๆ อสังหาทองคำอาจจะมีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆปี เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนรวยถึงชอบเงินเฟ้อ สินทรัพย์ต่างๆ เราอาจจะไม่สามารถซื้อได้อีกต่อไปในอนาคต
อย่างเช่นอสังหาที่มันขึ้นทุก 10%ในทุกปี แล้วก็ดูอย่างประเทศเกาหลีเป็นตัวอย่าง ที่คนรุ่นใหม่เน้นเช่าบ้านมากกว่าที่จะซื้อ เพราะเนื่องจากราคาบ้านมันสูง
เฟดลดดอกเบี้ย การที่เฟดลดดอกเบี้ยนั่นแปลว่า ผู้ที่เป็นนักลงทุนจะได้เงินดอกเบี้ยน้อยมากๆ แต่ว่ามันมีข้อดีสำหรับคนที่กู้สินเชื่อ กู้บ้านกู้รถหรืออะไรเงี้ย ก็คือดอกเบี้ยมันก็จะลดลง แต่ถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยนั่นแปลว่าเราจะได้ดอกเบี้ยมากขึ้นจากการฝากเงิน แต่ว่าข้อเสียก็คือคนที่จะมากู้สินเชื่ออะไรเงี้ยก็จะมีจำนวนลดลง สงสัยว่าแล้วทำไมบางคนถึงเลือกที่จะถือเงินสดฝากเงินเพื่อที่จะพักเงิน รอจังหวะในการลงทุน หรือบางคนอาจจะแบบว่าเป็นการฝากสำหรับเงินสำรองฉุกเฉินที่ใช้ไว้ในชีวิตประจำวันเป็นสภาพคล่องหมุนเวียนง่าย ฝากเงินสำรองฉุกเฉินควรฝากอย่างน้อยประมาณ 3-6 เดือนขึ้นไปหรือ 12 เดือนขึ้นไป ประมาณนั้นถ้าเกินกว่านั้นให้แนะนำเป็นการลงทุน เหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนไม่อยากฝากเงินก็คือมิจฉาชีพเพราะปกติข้อมูลเราหลุดไปในบัญชีต่างๆทำธุรกรรมต่างๆมันอาจจะเกิดการโจรกรรมได้ ก็เลยทำให้คนแบบเลือกที่จะไม่อยากฝากเงิน หรือการฝากเงินอาจจะเปลี่ยนจากการฝากเงินในธนาคารเป็นการซื้อพวกกองทุนตลาดเงินเพื่อพักเงินระยะสั้น แล้วก็การโจรกรรมอย่างเงี้ยการแฮกข้อมูลมันยากขึ้นด้วยว่าเงินสดเท่ากับหนี้สิน
อันนี้เป็นคำพูดที่พี่ CK เป็นคนพูดนะครับ เราก็ได้มาคิดวิเคราะห์แล้วว่าจริง ๆ แล้วการถือเงินสดมันมีแต่เสื่อมลงเนื่องจากเงินเฟ้อและอะไรต่ออะไรด้วย แล้วก็การที่เราซื้อเป็นสินทรัพย์ asset ที่ดีเนี่ยจะทำให้เรามีเงินมีปันผลมีดอกออกมาให้เราตลอดเวลาเลย ในขณะที่เราถือเงินสดมันมีแต่เสื่อมค่าลงในทุกวัน
ค่าแรงเพิ่มขึ้น แต่ว่ามันไม่เพิ่มขึ้นตามเงินเฟ้อเพราะอะไร เพราะว่าเราจะเห็นอยู่แล้วว่าเงินเฟ้อทุกปีค่าแรงเราอะมันเพิ่มขึ้นก็จริงแต่เพิ่มขึ้นน้อยมากๆ การที่ค่าแรงขั้นต่ำปรับตัวเพิ่มขึ้น มันจะส่งผลยังไงรู้ไหม ผู้ประกอบการหรือนักลงทุนหรือเจ้าของกิจการเนี่ยลดต้นทุนโดยการลดจำนวนคนลงเนื่องจากที่จะมีค่าใช้จ่ายที่เป็นจำนวนมาก อาจจะเกิดปัญหาการว่างงานก็ได้ในอนาคต รวมไปจนถึงอาจจะมีภาระงานที่เพิ่มมากขึ้นด้วย นี่ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งของการเพิ่มขึ้นเงินเดือน ทำไมธนาคารถึงรวยที่สุด เพราะอะไรรู้ปะสมมติว่าเราทำงานแลกเงินมาแล้วเราเอาเงินไปฝากธนาคาร ธนาคารให้ดอกเบี้ยเราน้อยมากๆ เงินที่เราไปฝากธนาคาร ธนาคารเอาไปปล่อยกู้ สินเชื่อต่างๆ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถ อะไรต่างๆทำให้เกิด liability หรือหนี้สิน ทีนี้เขาเก็บดอกเบี้ย เขาเก็บดอกเบี้ยเยอะมากเลยนะ แล้วพอเอาเงินดอกเบี้ยตรงนั้นอะมาจ่ายให้เราอะซึ่งเป็นดอกเบี้ยที่มีจำนวนน้อยมากๆ เราได้ดอกเบี้ยที่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เราจะมาเปรียบเทียบการฝากเงินธนาคารกับการลงทุน ถ้าสมมติว่าตอนนี้เรา แบบฝากเงินไว้กับธนาคาร แล้วเราก็ได้ดอกเบี้ยปกติ เราก็จะมีเงินจำนวนที่น้อยมากกว่าตอนนี้ ซึ่งตอนนี้เราเอาเงินไปลงทุน เรามีเงินมากกว่าจำนวนเงินที่เราฝากธนาคารไว้ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการฝากเงินธนาคารถึง เท่าไหร่ สมัยนี้มีสื่อเข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตเรามากขึ้น โดยเฉพาะแคปชั่นที่ว่า YOLO หรือ You only live once คือทำให้คนที่แบบว่าอยากจะใช้ชีวิตให้คุ้มเพราะเกิดมาใช้ชีวิตเดียวอะไรเงี้ยเนาะ แล้วการปล่อยกู้สินเชื่อก็ง่ายมากขึ้นกว่าสมัยก่อนแล้วแล้วรู้ไหมว่าคนประเภทไหนที่ธนาคารชอบ คนที่มีเงินเดือนขั้นต่ำแล้วก็เป็นคนที่ใช้เงินเกินตัวธนาคารจะชอบมากเพราะอะไร เพราะสามารถเก็บดอกเบี้ย พวกเงินผ่อนพวกอะไรพวกเนี้ยได้เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าเครดิตดีหรือซื้อเงินสดอะธนาคารจะเมินเลย มีครั้งหนึ่งเจมเคยที่จะไปซื้อรถเงินสด แต่ไม่มีใครไม่มีร้านไหนรับเลยนะ ส่วนใหญ่ร้านอะจะชอบรับเงินผ่อนมากกว่า เห็นปะ เนี่ยแหละเพราะอะไรเพราะเขาจะได้เปอร์เซ็นต์ คนขายก็จะได้ยอดอะไรอย่างเงี้ย สินค้าแบรนด์เนมเนี่ยเราเคยเข้าใจว่าสินค้าแบรนด์เนมมันเป็นสินค้าสำหรับคนรวยใช่ไหม แต่ปัจจุบันสื่อโฆษณาต่างๆ มันทำให้เราคิดได้ว่า จริง ๆ แล้วสินค้าแบรนด์เนมเป็นสินค้าที่มีกลุ่มเป้าหมายเฉพาะก็คือกลุ่มชนชั้นกลาง เพราะ มันเป็นการดึงดูดเว้ยเพราะยิ่งคนซื้อมากขึ้นใช้มากขึ้นก็จะยิ่งอยากมีมากส่งผลให้เกิดการเป็นหนี้มากยิ่งขึ้น ลูกหนี้ NPL NPL ก็คือหนี้เสียนั่นเองนะครับ เก็บเงินไปลงทุนเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเราทำงานเก็บเงินได้แล้ว เราเอาเงินไปซื้อ asset หรือสินทรัพย์ต่างๆ เพื่อปล่อยให้เงินทำงานแทนเรา เพื่อที่จะสร้าง cash flow หรือกระแสเงินสดให้กับเรา โดยที่เราจะมีรายได้ผ่าน passive income ปกติเราก็จะมีรายได้ผ่าน active income หรือรายได้จากการทำงานมาอยู่แล้วนะครับ รายได้เรามีหลายช่องทางได้ การลงทุนมีช่องทางการลงทุนต่างๆเยอะแยะมากมายเลย ลองไปดูคลิปนี้ได้ อสังหาที่ดิน หุ้นกองทุน พันธบัตรรัฐตราสารหนี้ แล้วก็ทองคำคริปโตเคอเรนซีแบรนด์เนมของมือสองของสะสมอะไรเงี้ย ลองไปศึกษากันดูนะครับเผื่อมันเป็นรายได้ช่องทางหนึ่งด้วย ตอนนี้ก็หวังว่าคนจะได้ความรู้ทางด้านการเงินมากยิ่งขึ้นนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย